สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับเกดอีกแล้วนะคะ วันนี้เกดอยู่กับ MT Targo Pro ตัวใหม่นะคะ ตัวใหม่ สองพันยี่สิบสอง ก็คือตัวนี้เลยเป็น Targo Pro นะ ตัว Pro ก็คือเพิ่มมาก็คือสปอยเลอร์หลัง ตัวนี้ทำให้หมวก ดูโฉบเฉี่ยวลู่ลมขึ้น ดูทรงสปอร์ตสวยขึ้นนะคะ ตัวนี้เพิ่ม ตัวนี้มาเลยแล้วก็ดีไซน์ตัวนวม นวมเป็นแบบใหม่นะคะ นวมตัวนี้จะเหมือนรุ่นพี่ตัว Level ทู นะคะ ตัวนี้นี่เลย ถึงเราจะเพิ่มออปชันมาใหม่เป็นตัวโปร แต่ว่าราคายัง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่าเดิมนะคะ ตัวนี้นี่เลย ตัวนวมถอดซักได้ทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้น้ำหนักเบานะคะทุกคน น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ กรัมเท่านั้นนะ ตัวนี้สำหรับลูกค้าที่ใส่แว่นสายตา ไม่ต้องกังวลค่ะ ตัวนี้รองรับสำหรับลูกค้าใส่แว่นสายตาหรือแว่นกันแดดได้เลยนะ ตัวนี้นะคะ ช่องลมด้านหน้านะคะ เปิดปิดตรงนี้เลย แล้วก็ด้านบนนะ ด้านบนเปิดตรงนี้นะคะ เปิดปิดตรงนี้เนาะ แล้วก็เป็นช่องลู่ลมนะคะ สลับลมเข้าออกด้านด้านหลังนะคะ ตัวนี้ทำให้หมวกเย็นนะคะ ดีไซน์เขาจะรองรับมากับตัวสปอยเลอร์หลังเลยนะคะ ตัวนี้เลย นี่เลย ทรงจะสวยขึ้นนะคะ ตัวนี้ผ่านมาตรฐาน อี ซี อี นะคะ มอกนะ นี่เลย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ มีสีดำด้าน ดำเงานะ ดำเทา ดำเทาก็คือตัวนี้จะเป็นดำแบบ เนี่ยค่ะ ดำเทาน้ำตาลนะคะ จะเป็นตัวนี้เลย อ่า แล้วก็จะมีตัวแดง ดำแดงก็สวยเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ นี่เลยค่ะ ดำแดงจะประมาณนี้นะคะ นี่เลย จะมีตัวสปอยเลอร์หลังโฉบเฉี่ยวมาก แล้วก็ ตัวนี้จะรองรับการใส่ Pinlock นะคะ เป็นแผ่นกันฝ้าด้านในเนาะ ตัว ตัวชิลนะคะ จะรองรับใส่ใส่กันฝ้าได้นะคะ ถ้าลายนี้ก็จะประมาณนี้เลย นี่จะเป็นตัวแบบนินจานะคะ นี่เลย นี่คือตัวโปรตัวใหม่นะ สองเก้าเก้าศูนย์ เท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นชิลมืดชิลประหลอดนะคะ ชิลมืดอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ จะเป็นตัวนี้เลย นี่ นี่นะคะ แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ นี่เลย ถ้าติดก็จะประมาณนี้เนาะ ทำให้หมวกดูแบบ เท่ขึ้น ดูสปอร์ตขึ้นนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเกดจะมาลองใส่ให้ดูสักสีนะคะ ตัวนี้ สักหนึ่งใบเนาะ ว่าทรงหมวกมันจะสวยไหม แล้วก็มันจะดูแบบดูใหญ่ไปไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่โม่งกันก่อน ตัวนี้โม่งเป็นของ เอส เอ็ม ไฟว์ นะที่เกดใส่อยู่นะคะทุกคน นี่เลย ตัวนี้จะหายใจสะดวกนะ นี่เลย หายใจสะดวกมาก ไม่อึดอัดนะคะ เดี๋ยวใส่ตัวนี้ ตัวนี้เป็นไซส์ M เอ็ม ที ตัวรวมเขาจะหนานะคะ ถ้าลูกค้าใส่ M อาจจะเพิ่มไซส์เป็น L ได้นะคะ ลูกค้าต้องลองก่อนนะ ทุกคนต้องลองก่อน นี่เลย อันนี้ปกติเกดใส่ M อยู่นะ แต่ถ้า เอ็ม ที อ่ะของเกดต้องเพิ่มเป็น L เพราะว่ามันจะแน่นมากนะคะ ตัวนวมเขาจะหนานะ นี่เลย เห็นไหมคะ นี่ ทรงจะไม่ใหญ่มากนะ ทรงสปอร์ตเลย ใส่แล้วสวยอ่ะ ทรงสวย นี่ นี่นะคะ เห็นไหมคะ ประมาณนี้นะคะ นี่เลย นี่เนาะ ไม่ใหญ่มากนะทุกคน พอได้อยู่เนาะ นี่เลย จะประมาณนี้ มันจะไม่ใหญ่มาก ทรงพอดีไม่ดูแบบหมวกไม่ดูอ้วนๆนะคะ ทรงสปอร์ตสวยนะรุ่นนี้ จัดไปนะคะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจทัก inbox เพจ MC Bike ร้านขายหมวกกันน็อกหรือ MC Bike ร้านขายหมวกกันน็อกขอนแก่นได้เลยนะคะ ทางเรามีสองสาขานะ สาขาไหนก็เหมือนกันทักทักเข้ามาได้เลย หรือสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ อยากให้แอดมินเขาถ่ายรูปตรงไหนหรือเพิ่มเติมตรงไหนให้ได้เลยนะคะ ทักเกดเข้ามาได้เลยนะ วันนี้เกดไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมารอบหน้าจะเป็นตัวไหน เดี๋ยวรอติดตามชมกันค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ